ครับ สวัสดีเช้าวันที่ 18 ธันวาคม 2568 นะครับ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ของเรานะครับ ช่วงนี้อยากจะเรียนให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ทราบว่าบรรยากาศช่วงเช้าแบบนี้ 6 นาฬิกา 50 กว่าๆ นาทีนะครับ ดีมากเลยนะครับ พระอาทิตย์ แสงอาทิตย์อุทัยขึ้นเหนือสันเขาภูพานด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็เหนือต้นไม้ฉำฉาเนี่ย มันสุดยอดเหลือเกินนะครับ แล้วก็ช่วงนี้บรรยากาศก็ดีๆ มากๆ เลย เสียงนกเสียงต่างๆ ที่ร้องระงมบนต้นไม้บนสายไฟนะครับ บรรยากาศที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 มันดีเหลือเกินนะครับ มันดีเหลือเกิน อยากจะให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ทุกท่านอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะตื่นเช้าๆ มารับบรรยากาศแบบนี้ได้ อายุมั่นขวัญยืน เจริญจิตบุญประสิทธิ์สมปองละอองศรี ทำอะไรก้าวหน้าชะตาดี เป็นเศรษฐีร่ำรวยถูกหวยถูกเลขชะตาดีกันทุกๆ คนทุกท่านนะครับ ตลอดปีตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ